สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The King of Fighter นะฮะ วันนี้เราจะมาใช้ตัว Blue Mary นะครับ มาครับ ใช้เกียร์สูงสุดเช่นกันนะครับปะทะใครดี มาปะทะคนนี้เลยนะครับ มาเจอนักมวยจีนหน่อยนะครับ โอ้โห มาเลยกอโต้ อย่างโหด มาครับ
Select stage.
เราต้องเอาสถานที่ที่กาโต้ไม่ถนัดนะครับ ไม่ควรเป็นฉากมวยจีนโดยเด็ดขาดนะครับ เอาอะไรดี เอานี้เลยก็ได้ครับ น่ากลัวน่ากลัวดี
Nothing will stop this
มาเลยบูแมรี่ เอาชนะกาโต้ให้ได้เนาะ นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวยืดก่อนนะครับ ยืดก่อนนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมกาโต้
Ready?
ทำให้ตายเลย อัดมันเลย นี่ เข่าลอย นั่นแหละ ล็อกขาอีกเวียง ไปเลย <laughs> โหคิดเองครับ โอ้โห นี่ไงเป็นไงล่ะ อ่า มาสิ เอาสิ เข้ามาก็โดน ปีโป้นะครับ ถ้าไม่ตายปีโป้สามแล้ว โอ้โห โอ้ไม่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  ย่าไม่โดนนะครับ เวียงทุบ นี่ เอาสิ เวียงทุบอีก เข้ามาสิ เอา นี่ไงเล่า บอกแล้วถ้าไม่ตายปีโป้ของเรา ปีโป้ มา อีกที มาเลย อัดยุทธไม่ตายไม่โดน <laughs> โธ่พระเจ้า ไม่ยอมเข้ามา ไม่เข้ามา ไม่โดน จับล็อกนะฮะ ย่า โดนแล้วครับ อืม จับไม่โดนแล้วฮะ มา งงนะครับ เหมือน กาโตะงงอยู่ โอ๊ย ไม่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  โอ้โห หัก โอ้โห หักคอด้วยครับ นี่ไง ทำร้ายผู้หญิงเหรอ โอ้โห ไม่ พลังปีโป้เราไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โดนจับมุมครับ โอ้โห อย่างนะครับ หลายจริงๆ เจ้ามังกร นี่ไงเราทุบอีกทีเตะอีกที สัตว์ขา มาสิ มาแล้ว เตะ มา นี่โดน โดน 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 เป็นไงเล่า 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 เป็นไงล่ะ หลบก่อนนะครับ หลบก่อนนะครับ อย่าไปเข้าใกล้ครับ เราไม่ เราไม่นับ เราไม่หือ นี่ให้เขาเข้ามา ให้เขาเข้ามา นี่นะครับ นี่เป็นไงเขาเข้ามาเองนะครับ ชนะแล้ว อืม ฉันอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าทำไม มีทักษะแค่นั้นนะครับ โอ้โห ชาแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ